สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมัดสุขุทุกคน
นี่ก็มาแต่ลักหกเด้อพี่น้องเด้อไปหาลองส่งลองอันเสื้อพี่น้องเสื้อไม้ให้แหละ แต่อ้นให้ญาติบ่วิทที่เสื้อที่ เอฟ ซี ว่าคือคนแก่ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปหาเบิ่งเบิดเมืองมหาไซนี่บ่มีเด้อพี่น้องเด้อบ่มีสุดอ่าเจ้าสาว
นี่นะคุณ
อัน จักได้อยู่ตะแขกพี่น้องอ้นก็สิโทรหาสาวนอมก็โทรหาสาวนุกให้สาวนุกกับสาวนอมค้นคว้าให้เด้อพี่น้องเด้อ บางทีมีอยู่ตะแขกก็สิให้สาวนอมพุ่นแหละเพราะว่า อ้นกับสาวนอมนี่อ้วนสำคัญอันมื้อดองเอออ้นก็ใส่เสื้อสาวนอมหั่นพี่น้องอ้นน่าจะว่าเออจะใส่ได้ เลยสิว่าสิให้สาวนอมกับสาวนุกน่ะค้นคว้าให้อยู่เมืองตะแขกมีบ่พี่น้องถ้ามีแล้วอยากให้เพิ่นเช่าอยู่พุ่นแล้วให้เพิ่นเอาขึ้นมาเลยมื้ออื่นเพราะว่าสนุกสิมานํแม่เนาะ เพราะว่าย่านมันบ่ทันพี่น้องก็ต้องกะเกียมไว้มื้ออื่น
นี่ได้บ่
วันที่สามมื้อเนาะจึง
เดี๋ยวมานี่มันส่งเลย ให้แวดเฮาเบิด
เอาเก็บเล็กน้อย
จึงให้เพิ่นเอาน่ะมาพี่น้องเอ้ยเอาอัน
ยังหมู
เป็นเหล้าเป็นเบียร์น้ำบอกน้ำหวานมาแหละพี่น้อง ก็สิฮอดมื้อแล้วก็สินี่ก็ สิพาบ่เตออกนาแน่ไปหาเก็บผักขะเม็กพี่น้องสิมีบ่ผักกินกับลาบหมู
มาก็เลย
ไปเฮ็ดลาบเด้ผักขะเม็ก
เอาอยากเอาเงินมาบ้าน
ไปหาเก็บ อยู่นั่นแหละอยู่ป่าอยู่ดงพุ่นแหละนกอยู่ท้ายนาหัวนา
เก็บเสื้อเรื่อง
พอ
ลองเถอะ
เฮ็ดบ่
สองพัน
จับเท่านั้นเถอะ
ยากเพราะเราเฮาคนอ้วนเนี่ย
เป็น สามสิบสี่พันเนาะ แม่ละวะ
อืมซื้อมาแพ้กะ
เงินเขาก็ว่างเลยจะเขาว่างอยู่ขาย
แต่ข้าว่างามงามเอาสี
แม่นแล้ว
สีอย่างสีอะไรนะตัวเห็นหยิบไปเลย
ก็
สีแดงวะ
มืออื่นเพื่อเอาเงินให้
มันซื้อซื้อขาว
เฮงเฮงเด้อ
หยอกสีแดง
ให้คิดเงินมาเจ้า
หยอกสีแดงตัวหยิบมา
แจกสี่
มันอยากซ้ำ
ว่าสีผู้สาวผู้สาวอะ
อ่าหรือว่ากำลังสั่น
ซื้อขนม
ยัง
เจ้าฮะ
ตัวนี้ได้เป็นห้องโอ้
สาวนะมันเป็นสีอันนั้นสีหมกปางละ
เจ้าก็ข้าง
พี่รถ
เออ
แดงกับบ่แดงนี่โง่
อันนี้
เขาว่าเจ้าบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาเหรอเราค่ะ จะแต่งหน้าแต่งตามันก็ขึ้นสุดจะตัดมา เจ้าบ่ทันดอกเหรอ ทำบ่ใส่เบิ่งก็แล้ว
เจ้า
ซื้อนะ
สีขาวหนูพอดีวะ
สีขาวค่ะ
ว่าขายที่เฮือนบัญชี
นุ่งหาคืออยู่มันหาอยากหัด
ขยายออกบ่ได้
แต่มันขยายออกบ่ได้สีขาว เขาเจ้ายิบมินละเด้
คือ เอฟ ซี เห็นแล้วอ่อนลองเมื่อวานเนาะสีขาวมันอยากหัดพี่น้องเอ้ย ไปให้ขยายออกขยายออกบ่ได้บัดนี้มัน
อืม
มิ่นๆมันเนาะเขาตัดให้มันหมดล่ะ
หมดละ
หักลองพี่กายมันตัดใส่ตัวเองแล้วพอดี
สีแดงหาแล้วนุ่งได้เราขยายออกให้ได้สีแดง
อืมได้
อืมส่วนผักบัวนี่แซ่บ
อืม นี่ก็ มื้ออื่นก็ นางนุกกับมามื้ออื่นพี่น้อง
ดับเอง
คือว่าจะเอาอีปูเป้มานำเนี่ย
เอามาแล้วเราไปส่งแม่มันล่ะ
เอามาก็ไม่ได้เฮ็ดเรื่อง
อาม่ากับเฮ็ดเพียงละคุบตีเป้นั่นแหละแล้วบอกมันไปลงคลองแค่เอาไปข้านขนมมือหนึ่งต้องได้เถื่อ
บ่ อืม
อ่ะถ้าจะข้าม มดมันก็แก่ไปมดมันก็แก่ไปบ่แก่มันไปผู้เดียวมัน มันนั่นมันละ
เออ
ไก่เซ่น้ำเนาะเรามาเบิ่งบ่ได้
อืมใกล้เช่อีกใกล้คลองอีกเขาเปิดน้ำมันมื้อนี้เขาบ่เปิดไฟผ้าบ่มา แล้วไฟผ้ามาน้ำคลองมันก็แก่ไปเลยเฮ็ดเขาเจ้าแลไปเดี๋ยวมันก็จะไปของมัน
ยากแค่ต้นนั้น
เป้หันโว้ยบ่ได้เฮ็ดเพิ่นได้เอาอีเป้มาคุบตีเป้นั่นแหละ
ด้วยไฟมันดับชามันสิ ไฟมันดับ
เอาได้มาวิสุดตัวเองตัดมาสีแดงเหรอ
ลองนุ่งแล้วก็แต่งหน้าเบิ่งลองเบิ่งเอาว่าเอา
อืม
เจ้าของห้างหยังเราบอกเจ้าละ ลองเบิ่ง
นี่แบตสมอง
เราอะไรยังกันยังว่าว่า
ฮะ
แบตสมอง แบตดับ
นี่เด้ อาจังเนี่ย
รอดตาย
นั่นละ
เสือปก เนี่ยเอาเสือด้วย เงินบอก
งูมันใหญ่โพดอันนี้
เจ้าก็ปล่อยเสือไป เป็นสายความความชุ่มมันบอก
อืม
อ่ะ
ถ้าไหนเป็นที่ครับ มีน้อยกัน
มันซื้อไปเสาไปละมือครับพี่น้อง มันมีห้านปิดห้านเปิด พอเขาไปกินกินกุดหน่อยเนาะ
อ่าเป็นสิ ปวดลืม
เหยียบ
กินข้าวแล้วจะพาไปเตะออกมา เก็บผัก ต้องยิบคำมึงบอกมึงเบ่งกะเอาในเฮือนนี้บ่ได้ซื้อหรอกพี่น้อง
เกาะแล้วนะ
ก็แล้วร้อยไม่จีบก็เอาพอข้าจะเพิ่นปลูก
ห่อข้าวต้ม
เมื่อคำมึงเบ่งก็สิให้ป้า เรื่องของพ่อแอและพี่น้องยิบให้
ปวด
ของอยู่ของกินก็สิเตรียมไว้แต่วันที่สามนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอวันที่สี่ก็
หลุดไปแล้ว
ผูกแขนตอนเช้าเนาะหับแขกหับคน
มือจะไปซักยาด้วยเนาะ
เนื้อมาชมอ่ะ
เฮ็ดได้ที่
เฮ็ดได้ใจ
อืม
หลังจากไปเก็บผักมาแล้วกับพ่อแอร์สิไปบ้านบ้านหาดอีก
พี่น้อง มาเอ้ย
ไปเล่าอยู่รักสามนั่นรักสามกับไอ้ทัน หมู่เฮาฮันจะปลอมฮัน
อืมก็ไปรถ
หาอ้นอ้นก็อยู่ คืออ้นคือกันพี่น้องหมู่ค่ะ อ้นมาเวียงแล้ว ความหายใจก็ยันใจบ่อยู่
แล้วลูกจะคน
ใจฮะสอง สองก็จะโดนอะไรเดือนหมื่นสามบ่ ในเพื่อนเฮานี่ก็มีเมมมีแต่คนถือผ้า นางนกก็ถือผ้าบอกคือว่าลูกสาวเรา ไปไทยอีกเมียตูดอีกเมียเหม็นอีก
มาแล้ว
น้องเฮาก็กุ้ง
มาหลาน
เอาเป็นหมู เอาละ ไปบอกไปพัก
ไป ไปเลยหน้าของเรา
ภาษาเก่าเหรอ
ดอนขมอง
ดอกขาวเมาแล้วภาษาเก่าเนาะ
เฮ็ดระบดินอ้นน้อย
ไปแล้วจะหนึ่ง
บ่
คนทำมาผิด
สิบห้าคูณสามหกสิบ
สิบห้าคูณหกสิบ
อายุพามันไป อยู่ในจักเดือนหนึ่งไปทางมันหกค่ะ
ต่างลดความอ้วนเนาะ
อืม มันหกแห้ง
เป็นน้องซองนี่ก็เฮกตาร์นึง น้องนางนกเองนางนกเจ็ดสิบ
น้ำมันจับอ้นเจ้าคือบุคอเราแม่โทรไปขอเราแล้วแห่เราขึ้นใส่รถมาซะ มันดื่มนะคะ
อืมไพ่สิไปก่อให้มือมันเนี้ย
เพราะมันก็แล้วเรียบร้อยอ่ะ
บ่
โจมขับเหนือมันใส่ได้อยู่
เรามาใช้เรียกบอก
ปูแล้วที่เอา
บอก
พอดองแล้วจะเอาไปแปลงไอ้เทียงนาอันคอกงัวคอกควายเราตัวนี้
เออ
ยาครับ
อันนี้ปูแล้วค่ะ
หมดปัญญาแล้วพี่น้องเรื่องสุดเนี่ย พี่ช้อยก็บ่มี พวกโพ
เอาซัมมี่กันแล้ว
เขาก็บ่ได้เฮ็ดงานใหญ่พี่น้องเอ้ย
เต้เรากินกาแฟยังรู้เอามากระจอย เจ้าผักกระบอกกินกาแฟเนี่ย
สี่โมงผมออก
กระเพกับกระเพหวานแม่นี่กินเลย
อืม
เจ้าเขาแหละ เอาคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แม่จีดพ่อแอเด้อพี่น้องอดมหาไซเต้เต้สวรรณเขตพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ต้อง บายดีบาย
ไป บ๊ายบาย